ครับสวัสดีครับสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับวันนี้พาพี่น้องไปดู ข้าวพันธุ์ชัยนาทนะครับแปลงที่สามที่เราใช้วิธีการหว่านนะครับครบห้าวันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในที่นาของ สุดาฟาร์มนะครับว่าเราทำสามแปลงแปลงที่หนึ่งนะครับเป็นการดำนะครับพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้านะครับเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ แปลงที่สองนะครับ พันธุ์ปทุมนะครับ อันนี้เนื้อที่ สี่ไร่กว่านะครับ พี่น้องดูได้นะครับ แปลงที่สามนะครับ ชัยนาทหนึ่งนะครับ หาพี่น้องดูได้นะครับเนื้อที่ สี่ไร่นะครับ วันนี้พาพี่น้อง นะครับมาดูข้าวนาปรังพันธุ์ชัยนาทนะครับ แปลงที่สามนะครับที่เราหว่านได้ครบ ห้าวันแล้วนะครับ แล้วก็ยังไม่ทันปล่อยน้ำ แล้วเรามาดูว่าเขาเริ่มงอกแล้วหรือยังนะครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับ ดูแล้วเขากำลังเริ่มงอกนะครับ เป็นข้าวนาปรังพันธุ์ชัยนาทนะครับที่สุดาฟาร์มได้ทำ เพื่อเป็นการศึกษาดูนะครับ มีทั้งหมดสามสายพันธุ์ นะครับ ซึ่งทำทั้งหมดสามแปลงครับแปลงแรกหนึ่งไร่ใช้วิธีการดำนะครับ แล้วก็แปลงที่สองใช้วิธีการหว่านนะครับ แต่วันนี้เรามาดูแปลงที่สามนะครับ พันธุ์ชัยนาทหนึ่ง นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็พี่น้องดูได้นะครับ เราจะทำการปล่อยน้ำลงนะครับใน เสาร์อาทิตย์นี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ก็ครบห้าวันแล้วนะครับ พี่น้องคอยติดตามดูนะครับว่าเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเราจะปล่อยน้ำลง แล้วก็เราได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเพื่อประหยัดต้นทุนนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเดินดูนะครับ นี่แหละครับพันธุ์ชัยนาทหนึ่งพี่น้องคอยติดตามดูนะครับ นี่แหละครับเริ่มออกแล้วนะครับ ก็เราทำ ทำดูหลายๆรูปแบบนะครับ บางที่เขาหว่านเสร็จแล้วเขาก็เปิดน้ำใส่นะครับ แต่ในสุดาฟาร์ม นะครับใช้วิธีการไถ แล้วก็หว่านแล้วก็พรวน แล้วก็ไม่เปิดน้ำใส่นะครับ รอให้มันงอกก่อน แล้วค่อยเปิดน้ำใส่สาเหตุก็เพราะว่า มันไม่ใช่ดินเหนียวนะครับเป็นดินร่วน ดินทราย นะครับพี่น้องดูเขากำลังงอกสวยมากนะครับ แล้วพี่น้องคอยติดตามดูนะครับ และที่นานี้ก็เป็นที่นาที่ไม่เคยเผา ไม่เคยอะไรเลยนะครับ เราใช้ เป็นนาอินทรีย์ นะครับพี่น้อง แต่มันเสียช่วงที่เราต้องปราบ นะครับ นี่แหละครับ พี่น้องครับ ก็คอยติดตามผลงานนะครับสุดาฟาร์ม ทำเต็มลูกสูบเลยนะครับปีนี้ เรา ใช้ทั้ง น้ำบาดาลนะครับ แล้วก็สูบด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ เพิ่งติดตั้งได้ สองสาม วันนี้นะครับเดี๋ยวจะนำเสนอให้พี่น้องได้ ดูอีกนะครับในคลิปต่อไป นี่แหละครับพี่น้อง การทำนาที่ ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ต้องกล้าเปลี่ยนแปลง นะครับ เราได้ทำนาแบบ ทำแบบทิ้งแบบขว้างมานานแล้วนะครับไม่ได้ดูแล ไม่ได้ปราบที่ไม่ได้ดูระบบน้ำมาหลายปีแล้วนะครับ ปีนี้ก็เลยทำแบบเต็มรูปแบบนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้ดู นะครับ ก็ให้พี่น้องกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาดูข้าว พันธุ์ชัยนาทหนึ่งนะครับที่เราหว่านครบห้าวัน พี่น้องคอยดูนะครับเสาร์อาทิตย์จะถึงนี้ก็คงจะสวยกว่านี้แล้วก็ขึ้นเห็นชัดเจนนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ